สวัสดีทุกคนครับ อยู่กับผม MARK BREAKER Gamer กับเกม Ragnarok Origin นะครับสำหรับใครที่รอเล่น Paladin อยู่นะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะเตรียมตัวยังไง หรือว่าเล่นอาชีพอะไรนะครับ ที่บิวของใกล้เคียงที่สุดในระหว่างที่รอ Paladin เข้า วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปหาคำตอบกัน ซึ่งจะเป็นยังไงบ้างนั้น เรามาติดตามรับชมไปพร้อมๆกันได้ในคลิปนี้เลยครับ อยากเติมเกม Ragnarok ต้องร้านจูบิโกช็อปไม่ว่าจะเวอร์ชั่นไหนก็เติมได้หมด เติมเร็วบริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่หาย ไม่คามุย เพราะว่าจดทะเบียนเป็นบริษัทไว้ใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ทักเลยดิ Facebook Fanpage จูบิโกช็อปหรือว่า Official Line at at จูบิโกนะครับ โดยหลักๆแล้วนะครับ Paladin เนี่ยก็จะถูกแบ่งออกเป็น สอง ส่วนใหญ่ๆด้วยกันครับ นั่นก็คือแท้งหรือว่าแท้งกึ่ง damage แล้วก็เป็นสายที่เน้น damage ไปเลย โดยสำหรับแท้งหรือว่าแท้งกึ่ง damage นั้นนะครับก็มักจะใส่ชุดเซตประดับ แล้วก็การ์ดเนี่ยที่ค่อนข้างเหมือนกันพอสมควรครับ ก็อาจจะมีแตกต่างกันบ้างเล็กน้อยตามลักษณะการใช้งาน ส่วนสาย ดี พี เอส นั้นนะครับก็อาจจะใส่ชุดเซตเหมือนกันครับ แต่ว่าในส่วนของประดับการ์ดแล้วก็ option อื่นๆเพิ่มเติมเนี่ยก็จะแตกต่างกันออกไป อย่างเช่นสาย Concentrate Priest ที่จะต้องเน้นในส่วนของ Critical Rate แล้วก็ Critical Damage แต่ว่าสาย Holy Cross ที่ไม่สามารถโจมตีติด Critical ได้ ก็จะต้องไปเน้นในส่วนของ Damage แล้วก็ความเร็วในการโจมตีแทนนั่นเองครับ ทีนี้นะครับสำหรับอาชีพสองขีดหนึ่งที่สามารถย้ายมาเป็น Paladin ได้ง่ายที่สุดเนี่ยก็คงจะหนีไม่พ้น Lord Knight กับ High Priest ครับสำหรับ Lord Knight สายแท้งนะครับก็จะมี สอง สายด้วยกัน สายแรกก็คือสายที่ถือดาบมือเดียวอย่าง Excalibur แล้วก็ถือโล่นะครับส่วนอีกหนึ่งสายเนี่ยก็คือสายที่ถือดาบ สอง มือนั่นก็คือ Kasnaya หรือที่หลายๆคนรู้จักกันในนามของสาย Sturdy Strike นะครับก็สามารถที่จะย้ายมาเป็น Paladin ได้เลย โดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนชุดเซตแล้วก็ประดับใหม่ แต่ว่าก็จะต้องเปลี่ยนในส่วนของอาวุธแล้วก็โล่ใหม่อยู่ดี ส่วน High Priest นะครับหากใครที่เล่น Full Sup แล้วก็ใส่เซตแท้งอยู่เนี่ยก็สามารถที่จะย้ายมาเป็น Paladin ได้ด้วยเช่นเดียวกัน แต่ว่าในส่วนของประดับการ์ดแล้วก็พวก option ต่างๆ ที่ช่วยเพิ่ม damage เวทรวมไปถึง Healing Effect เนี่ยจะไม่สามารถใช้งานได้นะครับ ก็เลยมีส่วนให้ต้องเปลี่ยนเนี่ยเยอะกว่า Lord Knight พอสมควร แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับหากเทียบกับอาชีพอื่นๆแล้ว High Priest เนี่ยก็ยังคงเป็นอาชีพที่มีลักษณะการบิวต่างๆเนี่ยใกล้เคียงกับ Paladin ที่สุดรองจาก Lord Knight ครับ ทีนี้เรามาเจาะลึกในแต่ละสายเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ เริ่มต้นกันที่สาย Full Tank ครับ หากใครที่เล่น Lord Knight สาย Full Tank มาอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายที่ถือดาบ Excalibur กับโล่ หรือว่าสายดาบ Kasnaya นะครับ หากต้องการเปลี่ยนมาเป็น Paladin สาย Full Tank เนี่ย ก็แทบจะไม่มีอะไรที่จะต้องทำใหม่เลย ยกเว้นตัวหอกกับโล่ แล้วก็เฟืองเท่านั้นนะครับ แต่ว่าส่วนอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นการ์ด หรือว่าออฟแมวในการเสริมความถึกเนี่ย ก็สามารถใช้ร่วมกันได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ต่อมานะครับก็คือสาย Shield Boomerang แล้วก็สาย Reflection หรือว่าสายสะท้อนนะครับทั้งสองสายนี้เนี่ยมีลักษณะการ build ที่เหมือนกันกับสาย Full Tank เลยครับก็จะแตกต่างกันแค่ในส่วนของโล่แล้วก็ลักษณะการอัพ skill เท่านั้น ซึ่งหากใครที่ build สาย Full Tank มาอยู่แล้ว และอยากที่จะสร้างความเสียหายได้ดีเพิ่มมากยิ่งขึ้นเพื่อที่จะได้ไปไหนมาไหนคนเดียวได้สะดวกเพิ่มมากยิ่งขึ้นเนี่ยก็สามารถที่จะ craft ในส่วนของโล่ประจำสาย Shield Boomerang หรือว่า Shield Reflection มาใช้งานได้เลยครับ สายต่อมาอย่าง Sacrifice หรือว่าสายแลกเลือดนี้นะครับก็จะมีลักษณะการ build ที่แตกต่างกว่าทั้ง สาม สายที่ผมพูดมาก่อนหน้านี้พอสมควรครับ เนื่องจากว่าสายนี้นะครับจะเน้นในส่วนของค่า Vit แล้วก็การเพิ่ม Max เอช พี เป็นหลัก โดยที่ไม่ค่อยสนในส่วนของค่า Def สักเท่าไหร่ ดังนั้นนะครับหากใครที่เล่น Lord Knight สาย Sturdy Strike ที่เน้นในส่วนของค่า Vit แล้วก็ค่า Def เป็นหลักเนี่ยก็อาจจะมีส่วนที่ต้องเปลี่ยนไปบ้าง อีกทั้งนะครับสายนี้เนี่ยยังต้องเน้นในส่วนของความเร็วในการโจมตีเพิ่มอีกด้วย ซึ่งหากใครที่ยังไม่มีในส่วนนี้เนี่ยก็จะต้องหาเพิ่มมาค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควร และสุดท้ายเลยนะครับสำหรับใครที่มีงบค่อนข้างที่จะเยอะ และอยากจะเน้นทำ damage สำหรับสายนี้ให้เพิ่มมากยิ่งขึ้นก็อาจจะต้องหาในส่วนของ Critical Rate แล้วก็ Critical Damage เพิ่มเติมด้วยนะครับ แล้วก็มาถึงสายที่คนพูดถึงกันเยอะมากๆนะครับนั่นก็คือสาย Grand Cross นั่นเอง โดยสำหรับใครนะครับที่จะหยิบสายนี้ไปเล่นเป็นสายแท้งกึ่ง damage นะครับก็จะต้องรอเลเวล เก้าสิบ ก่อนถึงจะสามารถเล่นได้ เพราะในช่วงนั้นนะครับก็จะเป็นช่วงที่เราเนี่ยสามารถที่จะใส่เซต Imperial ซึ่งเป็นหอกแล้วก็โล่ประจำสายนี้นั่นเอง โดยสำหรับใครนะครับที่เล่น Lord Knight สาย Full Tank มาเนี่ยการเปลี่ยนมาเล่นสายนี้อาจจะมีหลายอย่างที่จะต้องปรับเปลี่ยนนะครับแต่สำหรับใครที่เล่น Lord Knight สายแท้งกึ่ง damage การเปลี่ยนมาเล่นสาย Grand Cross เนี่ยจะง่ายมากยิ่งขึ้นครับ เพราะว่าสายนี้เนี่ยไม่ได้เน้นแต่ในเรื่องของความถึกเพียงอย่างเดียวเท่านั้น แต่ว่าก็จะต้องเน้นในส่วนของ damage ด้วย ทีนี้นะครับอาจจะมีคนสงสัยว่าพอเราไม่ได้เน้น option tank เต็มตัวเนี่ยมันจะสามารถยืนแท้งได้ดีเหมือนกันกับสายอื่นไหมนะครับคำตอบก็คือสามารถที่จะยืนแท้งได้เป็นอย่างดีครับ เพราะว่าความสามารถของตัวเซต Imperial นั้นค่อนข้างที่จะทำให้ความสามารถในการยืนรับ damage ของสายนี้เนี่ยเป็นไปได้ค่อนข้างที่จะดีพอสมควรเลย เพียงแต่ว่าจำเป็นที่ต้องมีงบเยอะสักหน่อยนะครับในการที่จะตีบวกส่วนโล่แล้วก็อาวุธเนี่ยไปที่ระดับ สิบห้า ครับ และสำหรับสายสุดท้ายนะครับในกลุ่มแท้งกึ่ง damage นั่นก็คือสาย Concentrate Pierce นั่นเองครับ เป็นสายเดียวเลยนะครับที่ต้องเปลี่ยนมาถือหอก สอง มือ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าไม่สามารถที่จะถือโล่ได้นั่นเอง แต่ทำไมถึงถูกจัดอยู่ในกลุ่มแท้งกึ่ง damage นะครับ นั่นก็เป็นเพราะว่าสายนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งสายครับที่จะต้องมีพลังชีวิตเยอะๆ เพื่อที่จะได้สามารถสร้างความเสียหายได้อย่างรุนแรง แต่ก็จะแตกต่างจากสาย Sacrifice ตรงที่ไม่ต้องเสียเลือดในทุกครั้งที่ทำการโจมตี แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับสายนี้เนี่ยก็จะยังคงเลือกใส่เป็นเซตแล้วก็ประดับแท้งอยู่ แต่ว่าในส่วนของการ์ดแล้วก็ option อื่นๆเพิ่มเติมเนี่ยก็จะต้องเน้นในส่วนของพลังชีวิตมากขึ้นโดยไม่ต้องเน้นในส่วนของ Def มากสักเท่าไหร่ อีกทั้งนะครับก็ยังต้องเพิ่มในส่วนของความเร็วในการโจมตี อัตราการเกิด Critical แล้วก็ damage Critical อีกด้วยครับ ทีนี้เรามาดูสาย ดี พี เอส หรือว่าสายเน้นทำ damage เป็นหลักกันบ้างนะครับ โดยสำหรับ Paladin เนี่ยหลักๆก็จะมีอยู่ สอง สายด้วยกันครับ นั่นก็คือสาย Holy Cross กับสาย Concentrate Pierce โดยสำหรับอาชีพ สองขีดหนึ่ง ที่สามารถย้ายมาเล่น สอง สายนี้ได้ง่ายที่สุด นั่นก็คือ Lord Knight แทบจะทุกสายเลย ไม่ว่าจะเป็นสาย Bash สาย Pierce Combo สาย Spiral Pierce หรือแม้กระทั่งสาย Critical Burst หรือว่าสาย Berserk เนี่ยก็ล้วนแล้วแต่สามารถที่จะย้ายมาเล่นได้ทั้งสิ้น ต่อมานะครับก็คือ Master Smith ในทุกสายเช่นเดียวกันครับ ไม่ว่าจะเป็นสาย High Speed Card Lamp นะครับ สาย Rolling Cluster สาย เอ เอส Assault Gun แล้วก็สาย Critical Burst ครับ ในส่วนของ Assassin Cross กับ High Priest นั้นก็จะมีเพียงแค่บางสายเท่านั้นนะครับที่สามารถที่จะย้ายมาเป็น Paladin ทั้งสองสายนี้ได้ โดยสำหรับ Assassin Cross เนี่ยก็จะต้องเป็นสายที่เน้นใส่เซต Trailblazing หรือว่าเซตแดงนะครับ อีกทั้งในส่วนของประดับเองเนี่ยถ้าหากใครใส่เป็นประดับ เอส ที อาร์ อยู่นะครับก็พอที่จะเปลี่ยนไปเป็นสาย Holy Cross ได้ แต่สำหรับใครนะครับที่ใส่เป็นประดับคลิเนี่ยก็พอที่จะเปลี่ยนไปเล่นสาย Concentrate Pierce ได้เช่นเดียวกัน สุดท้ายเลยก็คือ High Priest นะครับสายเดียวที่สามารถที่จะย้ายมาเป็น Paladin ทั้งสองสายนี้ได้ นั่นก็คือสาย Judgment Boost นั่นเองครับ ทีนี้นะครับเรามาเจาะลึกกันมากยิ่งขึ้นครับ โดยสำหรับในส่วนของ Paladin สาย Holy Cross นั้น ก็จะเน้นสร้างความเสียหายด้วย damage กายภาพนะครับ เพราะฉะนั้นหากใครที่เล่นอาชีพ สองขีดหนึ่ง ที่ใส่เซต Trailblazing แล้วก็เน้นในส่วนของค่า เอส ที อาร์ ในการเพิ่ม base เอ ที เค ให้สูงๆเนี่ยก็สามารถที่จะเลือกเล่นสายนี้ได้เลย โดยสิ่งที่จะต้องเพิ่มเข้ามานิดหน่อยนะครับนั่นก็คือในส่วนของความเร็วในการโจมตี อีกทั้งนะครับหากในส่วนของแฟชั่นเนี่ยมี option ในการที่จะช่วยเพิ่ม skill damage รวมไปถึง Holy Damage ที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นเนี่ยก็จะยิ่งดีเลย สุดท้ายนะครับในช่วงเลเวลหนึ่งร้อย กว่าๆเนี่ยเราสามารถที่จะไปฟาร์มหา cookie card นะครับเป็นการ์ดที่จะช่วยเพิ่ม damage ธาตุ Holy ได้ค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วก็สามารถที่จะเอามาใช้แทนการ์ด Mantis เนี่ยได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวละครับ สุดท้ายนะครับกับสาย Concentrate Pierce ที่เน้นในเรื่องของการสร้างความเสียหายเป็นหลักสำหรับใครนะครับที่เล่นอาชีพ สองขีดหนึ่ง นั่นก็คือ Lord Knight Master Smith Assassin Cross แล้วก็ High Priest ที่เดิมเนี่ยก็เป็นสายเน้นโจมตีติด Critical อยู่แล้วนะครับก็จะช่วยให้การเปลี่ยนมาเล่นสายนี้เนี่ยง่ายได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียว โดยถึงแม้ว่าสายนี้เนี่ยจะมีหลายอย่างให้ต้องโฟกัสนะครับไม่ว่าจะเป็น base เอ ที เค ค่า Max เอช พี ความเร็วในการโจมตี Critical Rate แล้วก็ Critical Damage นะครับแต่หากใครที่ทำได้เนี่ยผมบอกเลยครับว่าสายนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งสายที่น่าสนใจมากๆ โดยเฉพาะหลังเลเวลหนึ่งร้อย ไปแล้วนะครับการเปลี่ยนไปใช้เป็นหอกปลาทูเนี่ยก็จะช่วยทำให้การเอาไปใช้สู้ในโหมดที่ต้องเจอผู้เล่นด้วยกันเนี่ยดีได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ สรุปนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากเล่น Paladin อ่ะไม่ว่าจะเป็นสาย Full Tank หรือว่าสายแท้งกึ่ง damage ที่จะประกอบไปด้วยสาย Reflection สาย Shield Boomerang สาย Sacrifice สาย Grand Cross หรือว่าสาย Concentrate Pierce นะครับ ก็สามารถที่จะเลือกเล่นอาชีพ สองขีดหนึ่ง อย่าง Lord Knight สาย Sturdy Strike หรือว่าสายแท้งที่ถือดาบ Excalibur กับโล่ แต่นอกเหนือจาก Lord Knight แล้วนะครับ High Priest เองเนี่ยก็สามารถที่จะเปลี่ยนมาเป็น Paladin ได้เหมือนกันครับ โดยในตอนนี้นะครับหากใครเลือกเล่น High Priest สาย Full Sup ที่ใส่เป็นเซตแท้งเนี่ยก็จะเปลี่ยนมาเป็น Paladin ง่ายหน่อย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็มีหลายส่วนที่จะต้องทิ้งไปครับ ไม่ว่าจะเป็นประดับการ์ดหรือว่าออฟเวทนะครับรวมไปถึงออฟที่ช่วยลดไล่เนี่ยก็จะไม่จำเป็นต่อ Paladin เลย ดังนั้นนะครับก็เลยอาจจะมีหลายส่วนที่ต้องเปลี่ยนใหม่ ซึ่งก็จะเหนื่อยกว่า Lord Knight ที่เปลี่ยนมาเป็น Paladin แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับหากเทียบกับอาชีพอื่นๆแล้ว สุดท้ายเนี่ย High Priest ก็ยังคงสามารถที่จะเปลี่ยนเป็น Paladin ได้ง่ายที่สุดรองจาก Lord Knight นะครับ ในส่วนของ Paladin สายทำ damage นั้นก็จะมีของหลาย ๆ อย่างนะครับที่เหมือนกันกับสายอื่นๆที่เป็นสายเน้นโจมตีกายภาพระยะประชิด ไม่ว่าจะเป็น Lord Knight Master Smith หรือว่า Assassin Cross นะครับซึ่งเอาจริง ๆ ทั้ง สาม อาชีพนี้เนี่ยเผลอๆอาจจะโดดเด่นในเรื่องของการสร้างความเสียหายได้ดีกว่า Paladin ซะด้วยซ้ำไปนะครับแต่ว่าก็ทำเผื่อไว้สำหรับใครที่สนใจอยากเล่น damage ธาตุแสง เพราะว่าทั้ง สาม อาชีพนั่นก็คือ Lord Knight Master Smith แล้วก็ Assassin Cross นั้นไม่ได้มีความสามารถในการสร้างความเสียหายธาตุนี้เลย ซึ่งของที่ใช้เนี่ยก็เรียกได้ว่าใกล้เคียงกันมากๆนะครับ หลังจากที่ทำการเปลี่ยนเป็น Paladin เนี่ยก็เปลี่ยนเพียงแค่ในส่วนของอาวุธเท่านั้น ส่วน High Priest สาย Judgment นะครับ การเปลี่ยนไปเล่น Paladin สาย Holy Cross เนี่ยเหมือนเป็นการอัปเกรดความสามารถเลยครับ เพราะว่าสายนี้เนี่ยมีความสามารถที่ครบครันกว่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างความเสียหายเป้าเดี่ยว การสร้างความเสียหายเป็นวงกว้าง ไปพร้อมๆกับการปั่นป่วนศัตรูนะครับ แต่สิ่งที่หายไปนะครับนั่นก็คือในเรื่องของการ support ทีมด้วย buff ต่างๆ แต่หากใครนะครับที่รู้สึกว่าการมาเล่น Judgment เนี่ยก็ไม่ได้มีบทบาทในเรื่องของการ sup ทีมได้ดีอะไรขนาดนั้นเมื่อเทียบกับ High Priest สายเวทนะครับ การเปลี่ยนมาเล่น Paladin สาย Holy Cross เนี่ยก็ดูเป็นอะไรที่น่าสนใจครับ จริงๆ แล้วก็ยังมีอีกหลายส่วนนะครับที่ต้องเปลี่ยนใหม่หลังจากที่เราทำการเปลี่ยนอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นการอัพ status นะครับเฟือง การ์ด แล้วก็แฟชั่น ที่จะต้องมี option เฉพาะที่สายนั้นๆเนี่ยต้องการเป็นพิเศษ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับข้อมูลที่ผมนำมาเสนอในวันนี้เนี่ยก็น่าจะพอเป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับที่จะทำให้ผู้เล่นเนี่ยวางแผนที่จะเล่น Paladin ในอนาคตเนี่ยได้ง่ายเพิ่มมากยิ่งขึ้น แล้วก็เหมือนเดิมครับสำหรับใครที่อยากจะเพิ่มเติมหรือว่าสงสัยในส่วนไหน ก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้เลย และสำหรับวันนี้ครับผม MARK BREAKER Gamer ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ